สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆครับในช่วงเวลานี้เพื่อนๆจะได้ยินข่าวในความร่วมมือระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับในเรื่องของการปักปันเขตแดนที่มีการ เขาเรียกอะไรไปปักหลักหมุดชั่วคราวใช่ไหมครับที่เขาพูดกันนะแต่ไม่รู้ว่าไทยเราพูดว่าอย่างไรแต่เขมรเนี่ยคือพอดีว่าผมพยายามตามข่าวเขมรนะครับแล้วเขมรบอกว่ามันเป็นหลักหมุดชั่วคราวนะอ่ะไอตัวหมุดย่อยๆอาจจะเป็นหมุดชั่วคราวจริงนะครับแต่ว่าหมุดหลักใหญ่ๆนะครับที่เป็นหมุดซีเมนต์เนี่ยที่เคยมีการปักไว้โดย ฝรั่งเศสนะครับก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะทีเนี้ยเราก็มาเป็นการรังวัดนะจากจุดนี้จากหลักนี้ไปถึงหลักนู้นเนี่ยก็ใช้เครื่องมือนะครับที่เป็นเทคโนโลยีอันทันสมัยเนี่ยในการที่จะเล็งแล้วก็เหมือนเราวัด พื้นที่อะฮะเหมือนเรารังวัดนี่แหละนะครับเพื่อให้มันเนี่ยมีความแม่นยำนะครับแล้วก็เวลาที่เราจะต้องไปเอาดินแดนของเราคืนเนี่ยเราจะได้บอกได้ว่าเนี่ยเราปักปันอย่างถูกต้องแล้วนะเออเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเรื่องราวนี้เนี่ยมันมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างนะครับแต่เหมือนปรากฏว่าชาวเขมรเนี่ยไม่พอใจนะครับคือมีการระแวงฮุนมาเน็ตแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางภาครัฐนะว่าเฮ้ยจากการปักปันอย่างนี้เนี่ย เขมรจะสูญเสียดินแดนหรือไม่นะครับเพราะว่ามีความกังวลเป็นอย่างมากก็เลยทำให้ฮุนมาเน็ตเองเนี่ยจะต้องออกมาแถลงการแต่เช้าของวันที่ ยี่สิบห้า เลยนะว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเราไม่ได้สูญเสียอะไรเป็นการปักปันเขตแดนตามภูมิรัฐศาสตร์ของฝรั่งเศสในสมัยนั้นไม่ได้เกินหรือน้อยไปกว่านั้นเลยเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องราวนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ จากถ้อยคำแถลงของนายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของทางกัมพูชานะครับเขาบอกว่าปัญหาชายแดนเป็นปัญหาที่มีความสลับซับซ้อนซึ่งตกทอดมาเป็นระยะเวลาร้อยปีและเราต้องร่วมมือกันแก้ไขเพื่อให้ประชาชนของทั้งสองประเทศสามารถอยู่ร่วมกันตามแนวชายแดนได้อย่างสงบสุขในระยะยาวผมเคยชี้แจงต่อพี่น้องร่วมชาติแล้วครั้งหนึ่งเกี่ยวกับความพยายามของรัฐบาลในการค้นหาแนวทางแก้ไขที่ถูกต้องในระยะยาวและช่วยให้ปัญหาที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านจกเจยและหมู่บ้านไพรจันทร์นั้นสามารถยุติลงได้และประชาชนสามารถกลับมาประกอบอาชีพหาเลี้ยงชีพได้ตามปกติหลีกเลี่ยงการปล่อยให้ปัญหาดำเนินต่อไปอย่างเรื้อรังในระยะยาวแนวทางแก้ไขปัญหาเช่นนี้ไม่สามารถบรรลุได้ด้วยการใช้กำลังความรุนแรงหรือการใช้อาวุธแต่ตรงกันข้ามมีเพียงการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีเท่านั้นตามสนธิสัญญาอนุสัญญาและข้อตกลงที่มีอยู่ระหว่างของทั้งสองประเทศกัมพูชาและไทยเท่านั้นที่จะสามารถรับ ประกันผลลัพธ์ที่ต้องการข้างต้นได้ในความหมายนี้เจตนารมณ์ที่ตกลงร่วมกันระหว่างคณะกรรมาธิการร่วมจัดทำหลักเขตแดนทางบกกัมพูชาและไทยหรือว่า เจ บี ซี ฝ่ายกัมพูชาและฝ่ายไทยได้ตกลงร่วมกันที่จะส่งคณะสำรวจร่วมลงปฏิบัติงานสำรวจและปักปันเขตแดนชั่วคราวในแนวชายแดนช่วงระหว่างหลักเขตแดนที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด ในจังหวัดบันเตียนเมียนเจย และก็หลักเขตแดนที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบเก้า ในจังหวัดพระตะบอง ผมสังเกตเห็นว่ามีการถกเถียง การแสดงความคิดเห็น การตั้งคำถาม แล้วก็แสดงความกังวลของพี่น้องประชาชนในสื่อสังคมออนไลน์ เกี่ยวกับการสำรวจและก็ปักปันเขตแดนชั่วคราว ระหว่างหลักเขตที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด และ ห้าสิบสองถึงห้าสิบเก้า ผมขอถือโอกาสนี้ชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวดังต่อไปนี้ หนึ่ง การสำรวจและปักปันเขตแดนชั่วคราวทำอย่างเร่งรีบในระยะเวลาอันสั้นจริงหรือไม่ ผมขอชี้แจงว่าการสำรวจและปักปันเขตแดนชั่วคราวระหว่างหลักเขตแดนข้างต้นไม่ใช่งานที่เพิ่งเริ่มต้นทั้งหมด แต่เป็นงานทางเทคนิคที่ดำเนินต่อจากสิ่งที่คณะทำงานด้านเทคนิคชายแดนของทั้งสองประเทศได้ร่วมทำกันไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สำนักเลขาธิการกิจการชายแดนได้ชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนไปเมื่อเร็วๆนี้แล้วว่าในการดำเนินงานสำรวจและการจัดทำหลักเขตแดนของทางบกกัมพูชาและไทย คณะสำรวจร่วมของทั้งสองฝ่ายได้เริ่มปฏิบัติงานภาคพื้นดินจริงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อสำรวจและค้นหาตำแหน่งที่แท้จริงของหลักเขตแดนคอนกรีตจำนวน เจ็ดสิบสี่ หลัก ซึ่งคณะกรรมาธิการปักปันเขตแดนระหว่างอินโดจีนและสยามได้ปักไว้ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม หรือคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ งานที่คณะสำรวจร่วมได้ดำเนินการมาแล้ว โดยเฉพาะในชายแดนในช่วงหลักเขตแดนที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด และ ห้าสิบสอง ถึง ห้าสิบเก้า ทั้งสองฝ่ายได้เพียงแค่ลงพื้นที่ปฏิบัติงานค้นหาตำแหน่งที่แท้จริงของหลักเขตแดนเท่านั้น แต่ยังไม่ได้ดำเนินการปักปันเขตแดนบนพื้นที่จริง ในความหมายนี้การสำรวจและปักปันเขตแดนชั่วคราวระหว่างหลักเขตที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด และ ห้าสิบสอง ถึง ห้าสิบเก้า เป็นการดำเนินการต่อเป็นขั้นตอนเพื่อก้าวไปสู่การปักปันเขตแดนในพื้นที่จริง ตามเนื้อหาของบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตามรูปแบบการทำงาน ที โอ อาร์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และเจตนารมณ์ของบันทึกการประชุม เจ บี ซี ที่ผ่านมารวมถึงดำเนินการตามแผนคำแนะนำทางเทคนิคทั้งสองฝ่ายได้ตกลงร่วมกัน สอง การสำรวจและปักปันเขตแดนชั่วคราวอ้างอิงจากพื้นฐานใดเพื่อรับประกันความถูกต้องความโปร่งใสและความแม่นยำในเป้าหมายที่รักษาอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชาตามสนธิสัญญาและกฎหมายระหว่างประเทศ การสำรวจและค้นหาตำแหน่งที่แท้จริงของหลักเขตแดนเหล่านี้ซึ่งรวมถึงหลักเขตแดนระหว่าง สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด และ ห้าสิบ องถึงห้าสิบเก้า ด้วยดำเนินการอย่างละเอียดถี่ถ้วนและก็รับผิดชอบสูงสุดโดยยึดหลักเอกสารทางกฎหมายที่ตกทอดมาจากผู้ดูแลฝรั่งเศสโดยเฉพาะบันทึกการประชุมการปักปันเขตแดนของคณะกรรมาธิการกำหนดเขตแดนระหว่างอินโดจีนและสยามปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง หรือว่าคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า และคณะกรรมาธิการปักปันเขตแดนระหว่างอินโดจีนและสยามปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม หรือว่าคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ รัฐบาลกัมพูชาและคณะกรรมาธิการร่วมจัดทำหลักเขตแดนทางบกกัมพูชาหรือว่า เจ บี ซี ยึดมั่นในวิชาชีพและความรับผิดชอบสูงสุดอยู่เสมอโดยให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของชาติ เป็นหลักโดยเฉพาะการปกครองบูรณภาพแห่งดินแดนและอธิปไตยของชาติด้วยการยึดมั่นในการเคารพกฎหมายระหว่างประเทศหลักเขตแดนที่ไม่เปลี่ยนแปลงและแนวชายแดนระหว่างประเทศกัมพูชาและไทยที่ตกทอดมาจากคณะกรรมาธิการเขตแดนระหว่างอินโดจีนและสยาม สาม การสำรวจและปักปันเขตแดนชั่วคราวจะทำให้กัมพูชาเสียดินแดนหรือได้ดินแดนเพิ่มหรือไม่ผมได้เห็นการถกเถียงมากมายในสังคมออนไลน์เกี่ยวกับการสูญเสียหรือว่าการได้รับดินแดนหลังจากการสำรวจและปักปันเขตแดนชั่วคราวนี้ผมขอชี้แจงว่าเป้าหมายของการสำรวจและปักปันเขตแดนชั่วคราวข้างต้นไม่ใช่เพื่อคำนวณได้หรือเสียดินแดนแต่เป้าหมายหลักคือการกำหนดการปักปันเขตแดนบนพื้นที่จริงที่ยืนยันถึงแนวชายแดนที่ถูกต้องและชัดเจนระหว่างกัมพูชาและไทยโดยอ้างอิงจากเอกสารกฎหมายที่ตกทอดมาจากผู้ดูแลฝรั่งเศสและกฎหมายระหว่างประเทศกัมพูชายึดมั่นในหลักการไม่ละเมิดเหนืออธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศเพื่อนบ้านแต่กัมพูชาจะไม่ยอมให้มีการละเมิดเหนืออธิปไตยและบูรณภาพดินแดนของกัมพูชาเช่นกันการสำรวจและปักปันเขตแดนชั่วคราวนี้เป็นวิธีการแก้ไขในระยะยาวด้วยสันติวิธีเพื่อนำไปสู่การยุติความขัดแย้งและสร้างเงื่อนไขให้ประชาชนที่อยู่อาศัยในพื้นที่ชายแดนที่มีปัญหาสามารถได้รับความสงบสุขและดำเนินชีวิตตามปกติได้อีกครั้งพร้อมทั้งรับประกันการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชาอย่างเด็ดขาดหลังจากการสำรวจเสร็จสิ้นคณะคณะทำงานร่วมของทั้งสองประเทศจะพิจารณาครอบครองจริงของประชาชนทั้งสองฝ่ายเปรียบเทียบกับหลักเขตแดนชั่วคราวเพื่อหารือร่วมกันหาแนวทางแก้ไขที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้ตามหลักการเคารพอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนซึ่งกันและกันผมขออีกครั้งให้พี่น้องประชาชนร่วมชาติเชื่อมั่นในการทำงานของรัฐบาลกัมพูชาและคณะกรรมาธิการร่วมจัดทำหลักเขตแดนทางบกกัมพูชาหรือว่า เจ บี ซี ซึ่งยึดมั่นในวิชาชีพและความรับผิดชอบสูงสุดอยู่เสมอ โดยให้ความสำคัญกับผลประโยชน์แห่งชาติเป็นหลัก โดยเฉพาะการปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนและอธิปไตยของชาติ ด้วยการยึดมั่นในการเคารพกฎหมายระหว่างประเทศ หลักการเขตแดนที่ไม่เปลี่ยนแปลง และแนวชายแดนระหว่างประเทศกัมพูชาและไทยที่ตกทอดมาจากคณะกรรมาธิการเขตแดนระหว่างอินโดจีนและสยาม เอาล่ะเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ นั่นคือคำแถลงการนะครับของนายฮุนมาเน็ตที่ได้พยายามแถลงนะครับออกมาอย่างเป็นทางการเพื่อให้ประชาชนนะครับไว้ใจการทำงานของทางรัฐบาลแล้วก็คณะกรรมาธิการการปักปันเขตแดนนะครับ ผมดูแล้วนะ บอกเลยว่ามันจะชัดขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของการที่เขมรมันลุกล้ำเขตแดนไทยเข้ามา เมื่อใดก็ตามนะครับที่การปักปันเขตแดนหลักเขตที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด แล้วก็ ห้าสิบสอง ถึง ห้าสิบเก้า เสร็จสิ้นลงนะครับ นั่นแหละเราจะได้เห็นความจริงของกันและกันว่าใครล้ำเขตใครนะครับ อันนี้ผมจะยังพูดแบบกักๆกลางๆไว้ก่อนนะ แต่ผมเชื่อว่าไทยเราเองเนี่ยไม่เคยไปล้ำเขตแดนของเขมรอย่างแน่นอน เพราะว่าเราปักปันเขตแดนตามสันปันน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันมีเขตพื้นที่ที่เห็นอย่างชัดเจน แล้วก็หมุดเราไม่เคยไปขยับเลย มีแต่เขมรเท่านั้นที่ไปแอบขยับหมุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ความชัดเจนมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อว่าเราปักปันเขตแดนเหล่านี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับได้แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ